สำนักงานคลังจังหวัดนครราชสีมาขอรายงานผลการเบิกจ่ายและการใช้จ่ายเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ของจังหวัดนครราชสีมาประจำเดือนกรกฎาคม 2567 ดังนี้ ผลการเบิกจ่ายเงินงบประมาณและการใช้จ่ายเงินงบประมาณรายจ่ายของส่วนราชการ รายจ่ายประจำได้รับจัดสรร 14,123.70 ล้านบาท ผลการเบิกจ่าย 12,338.47 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 87.36 ลำดับการเบิกจ่ายอยู่ลำดับที่ 11 ผลการใช้จ่าย 12,421.53 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 87.95 ลำดับการใช้จ่ายอยู่ลำดับที่ 13 รายจ่ายลงทุนได้รับจัดสรร 12,290.23 ล้านบาท ผลการเบิกจ่าย 4,418.38 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 35.95 ลำดับการเบิกจ่ายอยู่ลำดับที่ 25 ผลการใช้จ่าย 8,830.75 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 71.85 ลำดับการใช้จ่ายอยู่ลำดับที่ 32 รายจ่ายภาพรวมได้รับจัดสรร 26,413.93 ล้านบาท ผลการเบิกจ่าย 16,756.85 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 63.44 ลำดับการเบิกจ่ายอยู่ลำดับที่ 12 ผลการใช้จ่าย 21,252.27 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 80.46 ลำดับการใช้จ่ายอยู่ลำดับที่ 18 ผลการเบิกจ่ายเงินงบประมาณและการใช้จ่ายเงินงบประมาณของงบประมาณจังหวัด รายจ่ายประจำได้รับจัดสรร 70.59 ล้านบาท ผลการเบิกจ่าย 26.60 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 37.69 ลำดับการเบิกจ่ายอยู่ลำดับที่ 62 ผลการใช้จ่าย 38.39 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 54.38 ลำดับการใช้จ่ายอยู่ลำดับที่ 55 รายจ่ายลงทุนได้รับจัดสรร 309.20 ล้านบาท ผลการเบิกจ่าย 47.24 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 15.28 ลำดับการเบิกจ่ายอยู่ลำดับที่ 10 ผลการใช้จ่าย 141.71 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 45.83 ลำดับการใช้จ่ายอยู่ลำดับที่ 50 รายจ่ายภาพรวมได้รับจัดสรร 379.79 ล้านบาท ผลการเบิกจ่าย 73.85 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 19.44 ลำดับการเบิกจ่ายอยู่ลำดับที่ 10 ผลการใช้จ่าย 180.10 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 47.42 ลำดับการใช้จ่ายอยู่ลำดับที่ 10 ผลการเบิกจ่ายเงินงบประมาณและการใช้จ่ายเงินงบประมาณของกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง รายจ่ายประจำได้รับจัดสรร 15.34 ล้านบาท ผลการเบิกจ่าย 4.79 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 31.22 ลำดับการเบิกจ่ายอยู่ลำดับที่ 9 ผลการใช้จ่าย 6.99 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 45.60 ลำดับการใช้จ่ายอยู่ลำดับที่ 10 รายจ่ายลงทุนได้รับจัดสรร 288 ล้านบาท ผลการเบิกจ่าย 11.19 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 3.88 ลำดับการเบิกจ่ายอยู่ลำดับที่ 4 ผลการใช้จ่าย 191.05 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 66.34 ลำดับการใช้จ่ายอยู่ลำดับที่ 6 รายจ่ายภาพรวมได้รับจัดสรร 303.34 ล้านบาท ผลการเบิกจ่าย 15.97 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 5.27 ลำดับการเบิกจ่ายอยู่ลำดับที่ 9 ผลการใช้จ่าย 198.04 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 65.29 ลำดับการใช้จ่ายอยู่ลำดับที่ 6 ผลการเบิกจ่ายเงินกันไว้เบิกเหลื่อมปีจังหวัดนครราชสีมา ได้รับอนุมัติการกันเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 จำนวน 1,918.82 ล้านบาท ผลการเบิกจ่าย 1,709.43 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 89.09 คงเหลือ 209.39 ล้านบาท ท่านสามารถติดตามข่าวสารของสำนักงานคลังจังหวัดนครราชสีมาตามช่องทางการติดต่อต่างๆ ตามนี้นะคะ กลุ่มงานระบบการคลังรวบรวมข้อมูลจากเว็บไซต์กรมบัญชีกลาง www.cgd.go.th แล้วพบกันใหม่ในเดือนถัดไป ขอบคุณค่ะ